เครื่องว่างที่รัชกาลที่ 5 โปรด จนทรงทำเครื่องเสวยด้วยพระองค์เอง คืออะไร ภาพ เกี๊ยมอี เกี๊ยมอี เครื่องว่างโปรดรัชกาลที่ 5 จนทรงทำเครื่องเสวยด้วยพระองค์เอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงเป็นกษัตริย์ผู้มีอัจฉริยภาพด้านอาหารอย่างยิ่ง เมื่อว่างเว้นจากราชการแผ่นดิน พระองค์ก็จะทรงใช้เวลาส่วนหนึ่งกับการทำอาหารและทรงลิ้มลองเมนูต่างๆ มากมาย ภาพ รัชกาลที่ 5 มีข้อมูลปรากฏอยู่ในอนุสรณ์งานศพเจ้าจอมน้อม ฉบับพิมพ์พระราชนิพนธ์ตำราทำกับข้าวฝรั่งที่หนังสือ ตำรับสร้าง รสชาติ ของนริศ จรัสจรรยาวงศ์หยิบยกมาให้ได้อ่านกันว่ามีเครื่องว่างอย่างหนึ่งที่พระองค์โปรดมาก ว่าแต่มันคืออะไร ใบ้ให้ว่าเครื่องว่างที่พระองค์โปรดเป็นอาหารจีน ทำด้วยแป้งข้าวเจ้า เป็นตัวๆ และมีรูปร่างคล้ายลอดช่อง นั่นก็คือ เกี๊ยมอี นี่เอง ปัจจุบันจะเห็นว่าเกี๊ยมอีนี้เป็นได้ทั้งของคาวและของหวาน เกี๊ยมอีใส่หมึกกรอบในหนังสืออนุสรณ์งานศพเจ้าจอมน้อม บันทึกถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ความสนุกอีกอย่างหนึ่งที่ท่านเล่าว่าทั้งสนุกและเหนื่อยก็คือ การโปรดทำเครื่องเสวยด้วยพระองค์เองของพระพุทธเจ้าหลวง ซึ่งมักเป็นเครื่องว่างเช่นเกี๊ยมอี ซึ่งทรงโปรดมาก การทำอาหารนี้โดยมากทรงพระราชดำริขึ้นอย่างกระทันหัน จึงทำความชุลมุนวุ่นวายให้แก่ผู้ที่คอยถวายการรับใช้อยู่เสมอ ถือเป็นอีกหนึ่งเกร็ดที่ทำให้ทราบถึงเรื่องอาหารการกินของราชสำนักสยามในสมัยรัชกาลที่ 5